อ้าวเสร็จพิธี
ป้านี่คือว่าตอดเร็วก่อนมันก็ตอดรอบหนึ่งเสร็จแล้วก่อนเอามา ผัดกับน้ำพริกอีกรอบหนึ่ง ป้า ไข่เอาปลาทูมาฮื้อบ่ฮู้นี่แกะใส่จานไว้แล้วทำฉู่ฉี่ได้ก็
โอ้ย
ทำได้เปล่าฉู่ฉี่ทำเป็นก็
เด็ดเลย
อยากกินนะ
จะต้มข่าหรือซูซี่ดิซูซี่ มาปะกันทำเล็บโตซูซี่ปลาทูแล้วพี่น้อง
ซูซี่ เอาไปมีอย่างแดนะ
นิดหน่อย เครื่องนิดหน่อย
ว้า
เนี่ยหวัดดีจ้าป้าป้ากันเห็นแล้ววันนี้อย่าพูดอย่ามาซูซี่ปลาทู
มีอะไรบ้างวัตถุดิบโอ้โหเยอะจังเลยอ่ะวัตถุดิบเขาอ่ะ
คักเลยหนักจังเลยมีกระเทียมมีพริกใบมะกรูด
แค่เนี้ย
อือเดี๋ยวเอาน้ำพริกแกงมันบดสวย
โอ้โห
ทำที่มันสวยๆนะเดี๋ยวเขาใครก็จะอยากเขา
เมนูนี้ดูแล้วน่าจะง่ายนะคะท่านผู้ชม มีไม่กี่อย่างเองเนาะ ตำน้ำพริกก่อนกะ
ตำน้ำพริกก่อนจ้ากระเทียมพริก เนี่ยตำกระเทียม โอ้ย
ไป
ตำพริก มันเหนียวนะซูซี่ปลาทูก่อน
เมนูช่วงนี้รู้สึกว่าจะแนวแนวลดน้ำหนักก็ได้ฮู้เนาะ
เอาเอาโว้ย
วืดผักวืดป๋า
อ้าวเสร็จพิธี
บ่ได้เอาแหลกนักกะ
หมูเล็กอะ มันจะสวยงามเดี๋ยวก็ตัดน้ำตาลนิดหนึ่งก็กินได้แล้ว บ้านอยู่ใกล้เฮียนบินวือว่าวือว่าเลย
ทอดปลาทูก่อน
โอ้
ใช่ไหมคุณป้า
จานไหนละ ลงกระทะ อืม ตัวเนี่ย
เบียดเบียดกันไป
นอนขวางหัวคนนี้เออไอ้ อ๋อมาหันหน้าไม่ละ น้อยยากเลยน้อยน้อย
ป้านี่คือว่าตอดเร็วก่อนมันก็ตอดรอบหนึ่งเสร็จแล้วก่อนเอามา ผัดกับน้ำพริกอีกรอบหนึ่ง
ผัดน้ำพริกใส่
อ๋อ
คลุกกับน้ำพริก
อ่าอ่าโอเคนี่เสร็จแล้วเนาะ
มันจะไม่
ขึ้นเลย
ไม่ละนอนในจานที่ลูก อุ้ย
อันนี้เดี๋ยวเราจะนำไปผัดกับน้ำพริกต่ออีกนะคะท่านผู้ชมอันนี้เราทอดก่อน อืม นี่ใบมะกรูดใส่หอย
ซอยใบมะกรูดห้อยหน้า
ใช้โดยหน้า
สะเนี้ยซอยไปไหน
เอาละเอียดขนาดนี้แหละ
หน่อยหน่อยก็มันได้สลอย ฉู่ฉี่ปลาทู อาหารง่ายๆอาหารรีบด่วน
อันนี้เตรียม
น้ำมันนิดหน่อย
อันนี้คือ ขั้นตอน ขั้นตอนสุดท้ายของการผัด
หอมแซ่บเลย มาปรุงรสก่อน อย่างละน้อยละน้อย
อันนี้อะไรซีอิ๊วขาว
เอา น้ำปลาหน่อยหนึ่งเอา
ไม่เค็มเหรอป้า
มันจะหอม
น้ำตาล น้ำตาลแต่สองช้อน
อูมามินิดหน่อย อ้าว ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
นี่ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
และ
โอ้ง่ายแท้ ต้องลองทำกันดูนะคะคุณผู้ชมจะเป็นแนวแบบบ้านๆเนาะอันนี้บ้านๆบ้านเรากินกันอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า เอ่อ ทางภาคอื่นไม่รู้เขาทำกันอย่างไรนะ
อืม
อื
ราดลงไป
ม มันไม่ใช่ฉู่ฉี่แล้วเนี่ยป้ามัน ราดพริกเปล่า
ปลาทูราดพริกสีโบราณเขาก็ว่ากันไป
อ๋อ
นี่เราราด
แล้วแต่จะเรียก
เราแต่จะเรียก เรียกพี่ได้ไหม
อืม จากเอาปลาทูมาทอดกินธรรมดาก็เอามาเติมเติมสีสันมาหน่อยเนาะแต่งแต้มสีสันเพิ่มรสชาตินิดหน่อย ก็น่ากินอีกแบบนึง
เนี่ย
และแล้วฉู่ฉี่ปลาทูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมหรือจะปลาทูราดพริกก็ได้ญี่ปุ่นบอกว่าเป็นเมนูโบราณโบราณนะคะไม่ได้ใส่กะทิเนาะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวก็ไปกินกันเลย
อืมจิ้มดูดู อืมอาจจะล้ำเนาะ จิ้มก่อน คนทำจิ้มก่อนล้ำหรือไม่ล้ำ อืม เด็ดเลย
ล้ำก็
ล้ำเจ้
เค็มก็
<coughs> ไม่เค็ม
มีรสอะไรมั่งรสชาติมันอะ
มีมี <coughs> มีหวาน น้ำตาลน้อยหนึ่งแล้วก็หอมสดหอมใบมะกรูดหอมกระเทียมเจียว
เข้าเนื้อเข้าหนังกำลังดีเลย
เออแต่ใครอย่าใครอย่าเฟงไปตั้งแต่ตั้งแต่ก็ทำให้ลูกของผัวกิน ก็ทำจีเด้อทำกับข้าวไว้รอของแรงอย่าอย่าไปไหนก็ไปตั้งวงไหนก็ไป
เมนูนี้ง่ายง่ายเลยมีไม่กี่อย่าง
เมนูง่ายๆ
คลิปนี้ก็ ญี่ปุ่นก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ
เออนี่กับคลิปนี้ก็มีตัวเองแล้วนะเออ แล้วเบอร์ปูนก็ทำ เร็วทำด่วนทำนึกอยาก ก็ ใครอยากก็ไปทำไปอยากกินกันเข้า ใครก็ทำได้ทุกคนเหมือนกันเนาะแต่เขาว่า จะจะกินกันอย่างดีเอาอย่างดีอ่ะ อันนี้นะก็ขอฝาก กินนี่ไว้นี่ก่อนกดติดเติมให้แด เป็นกำลังใจให้แดกว่านี่ก็กองอันกดที่เป็นกำลังใจให้ยายปุ่นสักหน่อยเด้อ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย